หัวข้อนี้นะครับเราจะพูดถึงเจ้าพลังงานศักย์ไฟฟ้า แต่ก่อนที่จะเข้าเรื่องของพลังงานศักย์ไฟฟ้าเนี่ย ขอเชื่อมความสัมพันธ์ให้พวกเราคุ้นเคยกับเรื่องเดิมก่อนนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของ พลังงานศักย์เนาะ ทบทวนแบบนี้มันเป็นเรื่องของงานและพลังงานในเนื้อหาตอนม.4 นะครับ ก็คือเขาบอกกันไว้ว่า เมื่อวัตถุเนี่ยอยู่ในบริเวณที่มีสนามโน้มถ่วงสมมติเอาวัตถุไปวางไว้ในบริเวณที่มีสนามโน้มถ่วงเนาะ วัตถุเนี่ยจะมีพลังงานสะสมอยู่ในตัวของมันเอง นะครับ โดยเรากล่าวว่าไอ้พลังงานตัวนั้นเนี่ย ที่มันอยู่ในตัวของวัตถุเนี่ยเราเรียกมันว่าพลังงานศักย์โน้มถ่วงโอเคนะครับ เราสรุปก็คือว่าพลังงานศักย์โน้มถ่วงมันคือพลังงานที่สะสมอยู่ในตัวของวัตถุนั้น โดยเกิดจากแรงโน้มถ่วงและก็ตำแหน่งของวัตถุตามระดับความสูง หรือเราจะพิจารณาจากสมการก็คือ E เท่ากับ mgh E ก็คือพลังงานศักย์โน้มถ่วงนะครับ EP เท่ากับ mgh ก็คือ m ก็คือมวลของมัน g ก็คือ ค่าแรงโน้มถ่วง แล้วก็ h ก็คือระดับความสูงที่วัตถุนั้นเทียบกับแนวระดับที่เกิดขึ้นนะครับ หรือว่าแนวที่เราเทียบไว้ ถ้าเราพิจารณาตำแหน่ง A B แล้วก็ C นะครับ 3ตำแหน่ง A B แล้วก็ C เราจะพบว่าที่ตำแหน่ง A เนี่ยมันมีค่าพลังงานศักย์โน้มถ่วงมากกว่าที่ตำแหน่ง B เพราะว่าค่าความสูงของมันเนี่ย มากกว่าถูกไหมครับ เมื่อค่าตัวอื่นมันคงที่สมมติให้ A กับ B มีมวลเท่ากัน A ก็จะมีค่าพลังงานศักย์โน้มถ่วงมากกว่า เพราะว่าอยู่ในตำแหน่งที่มันสูงกว่าโอเคนะครับ ทีนี้ถ้าเราเทียบกับเรื่องของประจุ เราจะบอกแบบนี้ว่า ถ้าเมื่อนำประจุ ไปอยู่ในบริเวณที่มีสนามไฟฟ้า ไม่ว่าจะเป็นสนามไฟฟ้าสม่ำเสมอ หรือว่าสนามไฟฟ้าที่เกิดจาก จุดประจุนะครับ ประจุตัวนี้มันก็จะมีพลังงานเกิดขึ้นกับตัวของมันเหมือนกัน เราเรียกพลังงานที่เกิดขึ้นดังกล่าวเนี่ยว่าพลังงานศักย์ไฟฟ้า สัญลักษณ์ที่เราให้ก็คือตัว U นั่นเอง โอเคนะครับ เมื่อประจุไปอยู่ในบริเวณที่มี สนามไฟฟ้า ประจุก็จะมี พลังงานศักย์เกิดขึ้นนั่นเองครับ